ความรู้ทั้ง 3 อย่างมีอันนึงที่ทำให้เรารวย แต่ที่เหลืออาจจะไม่ได้ทำให้เรารวย แล้วเราจะต้องเรียนไหม สวัสดีครับ พบกับผมมารินฟิตเทรนนะครับ และนี่คือ The Business School สำหรับทุกคนนะครับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของฝั่งของเงินแล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนส่วนใหญ่เนี่ยสนใจเป็นพิเศษเลยมากกว่าสุขภาพกับเรื่องเวลานะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรู้ 3 อย่างนะครับ ที่มันจะมีอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารวยนะครับไล่ตั้งแต่อย่างแรกเลยนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยคือ scholastic education นะครับ การเรียนรู้ทางscholastic หรือว่าเขาเรียกว่าacademic หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็คือการ ที่เราเข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็คือโรงเรียนสมัยเด็กๆเลย สอนให้เราพูดได้อ่านเป็นเขียนเป็นรู้ภาษา แล้วก็สามารถที่จะทำความเข้าใจเป็นขั้นพื้นฐานนะครับ เป็นการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องผ่านมาอยู่แล้วถูกไหมไม่งั้นเราก็คงจะสื่อสารไม่ได้นะครับเราก็ได้เรียนอันนี้มาอยู่แล้ว มันทำให้เราอ่านหนังสือได้ตีความหมายทำความเข้าใจ เรียกว่าอะไรอะเชื่อมโยงได้มีตรรกะความคิดอะไรต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็น scholastic education อันนี้เป็นประเภทแรกเนาะที่ทุกคนจะต้อง มันต้องได้เรียนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือ professional education นะครับ การเรียนประเภทที่2เนี้ยก็คือเป็น profession และก็น่าจะเป็นการเรียนรู้ใน มัธยมปลายหรือว่า แต่มหาลัยเนี่ยจะชัดเจนกว่านะครับ มหาวิทยาลัยปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยถือว่าเป็น professional education ซึ่ง เช่นอะไรบ้าง การเรียนเป็นหมอใช่ไหมครับ เป็นวิศวะ เป็นคุณครูหรืออย่างผมเนี่ยที่จบนิเทศมาก็เพื่อ ความรู้ส่วนใหญ่ก็คือ ถูกสอนมาเพื่อให้ไปเป็นการตลาดได้ใช่ไหมครับ ก็คือไปเป็นแบบสื่อ ไปเขียนสื่อได้ทำโฆษณาได้อยู่เอเจนซี่ ทำเกี่ยวกับผลิตสื่ออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าทำข่าวทำคอนเทนต์อะไรต่างๆเนาะ ใน professional education เนี่ยอันนี้จะพูดถึงเยอะหน่อยนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่มหาลัยหรือว่าหลักสูตร formal education ของเราเนี่ยสอนเพื่อให้เราเนี่ยไปเป็น employee จำได้ไหม มันจะมีอยู่ในคลิปเนี่ยมีคลิปเรื่องของ ESBI ให้นะครับ เขาจะสอนให้เราไปอยู่ในฝั่งซ้ายก็คือ E หรือ S นะครับ ก็คือ employee หรือ self employed หรือ small business เล็กๆนะครับ อันเนี้ยจะเป็นความรู้ที่ เป็นค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงก็ตามสายอาชีพ ก็คือพูดง่ายๆ คือเป็นความรู้ที่เป็นวิชาชีพนั่นแหละ ที่เราสามารถเอาไปสมัครงานได้นะครับ แต่เพื่อให้เราไปสมัครงาน สอนโดยคนที่ทำงานประจำ นึกออกไหม เราถูกสอนให้ไปทำงานประจำโดยคนที่ทำงานประจำมาสอนเรา นึกออกไหมครับ เริ่มบางคนเริ่มแบบ crack ตรงนี้แล้วตาสว่าง เฮ้ย เออว่ะ เราที่เรียนมาในมหาลัยที่แบบโหตั้งใจเรียนมากเลย คุณครูก็บอกว่าต้อง you have to study work study hard ใช่ไหมครับ get good grade to get good work ใช่ไหม ให้เรียนให้ได้เกรดดีๆ จะได้มีงานดีๆทำ แล้วก็มีเงินเดือนที่มั่นคง มีเงินเดือนที่สูง ถูกไหมครับ สิ่งนี้แหละที่จะทำให้เราวนเข้าสู่ loop ของ the average หรือคนทั่วไปหรือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้ว เราจะทำยังไงต่อไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ ความรู้เนี่ยมีไว้ก็ดีนะครับ แต่ว่าความรู้ประเภทนี้ทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องไปสมัครงานนะครับ คือเราถูกตีกรอบ frame มาแบบนี้ไงว่าต้องเรียนให้เก่งนะ ต้องให้ได้เกรด A นะ ต้องได้เกรด C ต้องให้เกรดสูงๆเรียนตั้งใจเรียน เพื่อที่จะได้ไปทำงานดีหางานดีๆทำแต่การไปหางานดีๆทำอ่ะเราไปทำงานให้คนอื่นหรือเปล่า เราไปเป็น employee หรือเปล่า แล้วมันมีโอกาสรวยไหม อันนี้ก็ตอบให้เลยว่าไม่มีครับฝั่ง E ไม่มีโอกาสได้รวยนะครับ ต่อให้เงินเดือนสูงหลักแสน มันเป็นแค่ภาพลวงตาเหมือนได้เงินเยอะนะครับ แต่เมื่อวันหนึ่งเราหยุดทำรายได้ก็อาจจะหยุดไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง move ไปที่ฝั่ง B กับ I นะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเป็นฝั่งนั้นได้เนี่ยพูดถึงเรื่องความรู้ 3 อย่างก่อน ความรู้ประเภทที่3นะครับ เป็นความรู้ที่ในโรงเรียนส่วนใหญ่ พูดว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าที่อื่นบางที่อาจจะมีสอนหรือเปล่านะครับ เป็นความรู้ที่สถาบันที่เป็น formal education หรือการเรียนรู้ในแบบ formal อ่ะ ไม่ได้สอน มักจะไม่ได้สอนก็คือ financial education หรือความรู้ด้านการเงินนะครับ ไม่ใช่คณะบัญชีนะ แต่หมายถึงความรู้ด้านการเงิน ถ้าคุณมีความรู้ตรงเนี้ย ความรู้ด้านการเงินเนี่ย เราฝั่งที่เป็น professional education เนี่ย เราเรียนไปเพื่อไปทำงานหาเงินใช่ไหมครับ แต่ financial education เนี่ย เราเรียนเพื่อให้เงินไปทำงานให้เรา นึกออกไหม มันตรงข้ามกันตรงนี้แหละ และมันก็ไม่ค่อยมีสอนในโรงเรียนด้วย เพราะว่าถึงจะเป็นคนที่สอนในMBA หรือว่าแบบหลักสูตรธุรกิจหรือว่าถ้าเขาไม่ได้ทำธุรกิจเอง หรือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ หรือว่าteacher ที่สอนเราอ่ะ ก็ยังเป็น teacher ประจำอยู่ เขาไม่มีประสบการณ์ที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จที่จะมาสอน financial education ได้ นึกออกไหม เขาก็จะพูดได้เป็น theory หรือเป็นทฤษฎีเท่านั้นแหละ แต่ในเชิงปฏิบัติอ่ะไม่สามารถที่จะเล่าให้ฟังได้ เพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์ ถูกไหม เพราะฉะนั้น financial education เนี่ย เป็นสิ่งที่อาจจะ จะพูดว่าหาเรียนยากก็ไม่เชิง ถ้าเราออกมาข้างนอกรั้วมหาลัยหรือว่าเราแค่เปิดโลกอีกนิดนึงอ่ะ เราก็จะเห็นว่าความรู้ที่เป็น financial education อ่ะ มันมีให้ศึกษาเยอะมากเลย ใช่ไหมครับ อย่างเช่นช่องนี้เป็นต้น Fit Trend Channel Fit Trend Business School ใช่ไหมครับ หรือว่าในช่อง Up Trend Trading นะครับ Up Trend ชีวิตขาขึ้น ก็เป็น Financial Education เหมือนกัน เป็นความรู้ด้านการเงิน เช่น การบริหารเงินของตัวเองจะทำยังไง เราจะลงทุนยังไงให้คุ้มค่า เราจะเริ่มทำธุรกิจยังไงที่เริ่มจากศูนย์ เราจะ คำนวณความเสี่ยงของเรายังไงในการเลือกธุรกิจ เราจะบริหารธุรกิจบริหารองค์กรพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง เราจะต้องต่อยอดเงินที่ได้มายังไงบ้าง เราจะ multiply รายได้ของเรายังไง เราจะทำยังไงให้มีเงินเก็บเยอะขึ้น แล้วให้เงินตรงนี้มันไปทำงานให้เราด้วยช่องทางไหนได้บ้าง เราจะลงทุนใน หุ้นหรือธุรกิจสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมีความรู้อะไรบ้าง เราจะมีการวางแผนอะไรยังไงบ้าง เหล่านี้นะครับจะอยู่ใน financial education ซึ่งหลายๆคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้พบเจอในโรงเรียนเนาะ เพราะว่าในอย่างสมัยเรียนเนี่ยเราก็อาจจะถูกสอนมาให้อยู่ในห้องแลบ <laughs> ก็ต้องตั้งใจทำแลบใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเป็นของที่ผมเรียนมาเนี่ยก็คือก็ต้องตั้งใจเขียนออกมาให้มันดีนะ ต้องทำให้มันออกมาแบบเป๊ะ คำพูดการเขียนแบบ wording หรือว่าแบบการทำ ad หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วคำถามก็คือ แล้วการที่เราพยายามเขียนออกมาให้มันดี wording หรืออะไรเงี้ย มันทำให้เรารวยยังไงอ่ะ มันทำให้เราได้เงินเยอะยังไงอ่ะ ซึ่งถ้าไปถามteacher ของเราเขาอาจจะตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ บางคนเขาก็อาจจะตอบได้แค่ว่า แล้วจะสนใจรวยไปทำไม จะเป็นแบบว่าคนแบบรวยที่เป็นคนแบบโลภมากหรือว่าอะไรอย่างนั้นหรอ ซึ่งนั่นเป็น mindset ทางการเงินที่ผิดมาก <laughs> เขาก็เลยยัง อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าพูดถึง fact หรือว่าเป็นแบบข้อเท็จจริง ก็คือความเป็นจริงอะ reality อะ ก็คือเขาก็เป็นลูกจ้างอยู่ถูกปะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตอบให้เราตรงคำถามไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้ ถ้าเราเรื่องพวกนั้นเนี่ยบางทีอ่ะถ้าเป็นในหนังสือที่ผมอ่านมาก็คือของRich Dad ของโรเบิร์ตใช่ไหม เขาเปรียบเทียบถึงว่าคุณครูให้เขาแบบผ่ากบในห้องแลบเว้ย <laughs> ผ่ากบในห้องแลบแล้วเขาก็มีคำถามขึ้นว่าแล้วการผ่าแบบ dissect frog อ่ะก็คือการผ่ากบออกมาดูหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เขารวยได้ยังไงอ่ะ ซึ่งครูก็ตอบเขาไม่ได้อย่างเงี้ยแหละนะครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่นั่นแหละความรู้บางอย่างอ่ะมันทำให้เราหางานทำได้นะ แต่มันไม่ได้ทำให้เรารวยนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ที่จะทำให้เรารวยขึ้นได้ หรือมีความมั่งคั่ง wealthy ขึ้นได้เนี่ย เป็นคนกลุ่มที่เริ่มเป็นคนส่วนน้อย เริ่มเหนือค่าเฉลี่ยเนี่ย จะต้องมี financial education นะครับ แต่ถ้ามีทั้ง 3 อย่างครบเลย ก็คือเลิศมาก ปังมาก แต่ว่าอันที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็น key สำคัญนะครับ ซึ่งเราจะหาเรียนได้ที่ไหนล่ะ จากการอ่านหนังสือการดู YouTube นะครับ การที่เราเข้าฟังสัมมนาแบบนี้บ่อยๆนะครับจริงๆเรามีแบบ webinar ให้ฟังด้วยนะครับ ซึ่งก็ศึกษาได้โดยตรงเลยจากแต่ธุรกิจอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปนั่งฟังประชุม หรือว่าเข้าไป พัฒนาตัวเองกับองค์กรของเขามากนะครับ แต่ว่าธุรกิจของผมนะครับที่ทำตรงเนี้ย เราเปิดรับทุกคนให้ทุกคนแบบเรา encourage ทุกคนให้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของ financial education เนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยๆ แบ่งออกมาเป็นเรื่องย่อยอื่นๆ อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่แบบoverall ให้ฟังเฉยๆ ให้เรารู้หลักก่อนว่ามันมีความรู้ 3 ประเภทนะ ส่วนความรู้ประเภทที่ทำให้เรารวยเนี่ยคือ financial education หรือความรู้ด้านการเงินนะครับ เราจะได้ทำให้เงินมันไปทำงานให้เรานะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีเงิน <laughs> เราก็ต้องทำงานหาเงินก่อน แต่เราก็ต้องมีความรู้ด้านการเงินในการที่จะ ทำให้เงินที่เราหามาได้อะมันอยู่กับเราได้นานขึ้น เพิ่มขึ้น และให้มันแข็งแรงมากพอที่จะไปทำงานให้เราได้มากขึ้นนะครับ เราก็จะได้มีหนทางที่จะหลุดออกจากปัญหาแบบใช้เดือนชนเดือน เป็นหนี้เอาหนี้ไปโปะ เอา A ไปโปะ B เอา C มาโปะ A <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจัดการได้นะครับ แค่เราเปิดใจเข้ามาเรียนรู้นิดเดียวเองอะ่ะถ้าเราไม่รู้เราก็แค่เรียนให้รู้ใช่ปะถ้าเราแบบมีปัญหาด้านการเงินหรืออะไรเงี้ย แสดงว่าเราจะต้องมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้แค่นั้นเองนะครับ เราก็พาตัวเองเข้ามาเรียนให้รู้แค่นั้นเองนะครับ โอเคเนาะอ่ะไม่พูดเวิร์นเวอร์เยอะแยะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สรุปก็คือความรู้มีทั้งหมด 3 อย่างก็คือ scholastic education นะครับ หรือว่า scholastic knowledge เป็นความรู้พื้นฐานในการฟังพูดอ่านเขียนต่างๆนะครับ อย่างที่ 2 professional education หรือ professional professions นะครับ ก็คือเป็นความรู้วิชาชีพที่ทำให้เรา ไปหางานทำแล้วก็ได้เงินนะครับ และความรู้อันที่ 3 คือ financial knowledge หรือว่าความรู้ด้านการเงิน ที่จะเป็นความรู้ที่ทำให้ ที่เราจะรู้วิธีทำให้เงินทำงานแทนเรานะครับ โอเค ก็จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ